ติดตั้งเสร็จแล้วพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ กล้องเขารองรับ SD card สูงสุดถึง 256 จิกเลยนะครับ เป็นขากาวยึดกับกระจกเดิมของตัวรถนะครับ แล้วก็เลนส์กล้องเขาจะอยู่ด้านฝั่งนี้ เป็นกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ยังทำให้เป็นกล้องถอยไปในตัวได้นะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ สวัสดีครับ ทีมงาน High Tech Micro System ครับ วันนี้ผมอยู่ในรถ Toyota Yaris นะครับ ได้มาติดกล้องนะครับ Mio MiVue R850D ซึ่งเป็นกล้อง Duo นะครับ มีกล้องหน้าแล้วกล้องหลัง นะครับ เป็นกล้องแบบกระจกมองหลังแบบนี้ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นขากาวยึดกับกระจกเดิมของตัวรถนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ กล้องเขารองรับ SD card สูงสุดถึง 256 จิกเลยนะครับ แล้วก็เลนส์กล้องเขาจะอยู่ด้านฝั่งนี้ เป็นกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ยังทำให้เป็นกล้องถอยไปในตัวได้นะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ อันนี้สตาร์ทรถแล้ว เข้าเกียร์ถอย นี่ครับ เขาก็จะมีเส้นกะระยะขึ้นมา เลื่อนดูมุมกล้องได้ด้วยนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็ตัวใส่เมม ใส่ memory card จะอยู่ด้านใต้นะครับ ก็จะมีปุ่ม พักหน้าจอแบบนี้เป็นกระจกธรรมดาแบบนี้ได้นะครับ เวลาใช้รถตอนคืนแล้วก็พักหน้าจอได้ เดี๋ยวผมพาไปดูกล้อง ตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นกล้อง record เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถใช้เป็นกล้องถอยได้ด้วย ตัวกล้องด้านหลังจะอยู่ด้านท้ายตรงนี้นะครับ จะเดินไว้ด้านนอกทนน้ำได้
ท่านไหนสนใจสามารถติดต่อบริษัทได้ที่ช่องทาง www.hms.co.th หรือ Facebook HMSTHAILAND นะครับ แอดไลน์ที่ @hmsthailand นะครับ แล้วก็ โทรศัพท์เบอร์มือถือก็ได้เลยนะเบอร์โทรศัพท์ 02 ก็ได้นะครับ ตามที่ผมบอกไปเบื้องต้น ถ้าติดต่อฝ่ายขายก็กดเบอร์ 3 ได้เลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ